เท่ดีนะเนี่ยดูนะฮะ ขอบเท่าไหร่ไหม เราไม่กล้าเอาเอาออกจากพื้นที่เดี๋ยวเขาหาว่าเราเราขโมย
Won't keep long. If you see me go.
ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเราวันนี้ไม่ได้มารีวิวถนนนะครับพอดีมาเจอรถยี่ห้อหนึ่งซึ่งผมก็ไม่รู้จักยี่ห้อมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมามามาสอบถามหน่อย
ครับผม
ผมยังยังยังพูดยี่ห้อไม่ถูกมันคือยี่ห้ออะไรนะ
Aprilia ครับพี่
Aprilia
ครับผม
เป็นพี่น้องกับ
เวสป้า
เวสป้า
ครับผม
แม่คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นี่
อ่าตัวก็จะเป็นหนึ่งแสนประมาณหนึ่งแสนสี่หมื่น
ราคา เงินสดนะ ประมาณแสนสี่ รู้สึกว่า เฟี้ยวฟ้าวมากเลยท่านผู้ชม นี่ โอ้โห จี ที เอส อาร์ GT สองร้อย เขาบอกว่า สองร้อยซีซี แต่ว่าอยู่ในคู่มือน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมขับดู ก่อนเราจะไป ผมอยากเห็นใต้เบาะรถ
นะครับ
โอ
ประมาณนี้เล้ยพี่
เด็กหน่อยเขาไปอยู่ได้พี่น้อง <laughs> ก็ใต้เบาะรถ เราเติมน้ำมันตรงไหนครับ
น้ำมันจะ
อ่าถ้าเราเติมน้ำมัน
มันประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ฟ้าที่อยู่ตรงนี้
ถังกี่ลิตรนี่ถังกี่ลิตรนี่
ทางประมาณ ประมาณแปด
แปดลิตรถังแปดลิตรแปดถึงเก้าลิตรโอ้โหแบบเฟี้ยวฟ้าว
ถึงเก้า
เป็นค่ายของอิตาลีใช่ไหม
ครับผม
เหมือนกับรถประจำช่องเราเลยของเราเป็นเบเนอรี่ แต่เบเนอรี่ตอนนี้ไปอยู่จีนแล้ว <laughs> เดี๋ยวขอทดสอบขับนะครับ นี่ ดูหน้าจอท่านผู้ชมดูหน้าจอก่อน นี่ฮะโอ้โหเฟี้ยวฟ้าว เฟี้ยวฟ้าวแต่มาดูด้านดูเท้านะครับผมสูงร้อยเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้า ต้องต้องอย่างนี้นะฮะ ดูนะฮะ สูงมาก นี่ เดี๋ยวเราจะพาขับในปั๊มนี่แหละ สตาร์ท คือเป็นรถ test นะครับผมจะ test ต้องขออภัยท่านผู้ชมหมวกกันน็อกไม่ได้ใส่เราใส่หมวกแก๊ปนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะมา เออเข้าท่าดี นี่ ทดสอบทดสอบ เออ เครื่องร้อยเจ็ดกว่าซีไอ้ร้อยเจ็ดสิบกว่าซีซีท่านผู้ชม นี่ฮะ เราไม่กล้าเอาเอาออกจากพื้นที่เดี๋ยวเขาหาว่าเราเราขโมยรถ เออว่ะเข้าท่าดี แม่ง โคตรเท่เลยท่านผู้ชม ถ้าใครสนใจก็แสนกว่าบาทประมาณแสนสี่ เออแต่มัน มันเท่ดีนะเนี่ยดูฮะ ขอบเท่าไหร่ไม่รู้โหมิชลินอย่างดีเลย เป็นล้อแม็กขอบขอบสิบสี่ครับ ล้อหน้าสิบสี่ เซลล์ไม่อยู่เราหาเองเลยโช้คคู่ด้วย นี่เป็นโช้คคู่ อืม ผมว่าสวยดีนะครับ ก็ลองดูใครที่สนใจอยู่ที่ปั๊มน้ำมันปตทบุรีรัมย์ ชื่อร้านอะไรนี่
เอบีมอเตอร์ไบค์ครับพี่
ชื่ออะไรนะ
เอบีมอเตอร์ไบค์ครับ
เอ บี Motorbike อยู่ติดถนน
บุรีรัมย์นางรอง
บุรีรัมย์นางรองลองดูใครสนใจเข้ามาทดสอบขับได้เหมือนที่ผมขับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองขายรถประจำของเรารถอ่าบิ๊กไบค์ของเราสองร้อยซีซีก็ลองดูประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ